ถ้าคุณกำลังมองหาร้านอาหารญี่ปุ่นสุดพรีเมียม
ร้าน
ที่เต็มไปด้วยวัตถุดิบสดใหม่ ที่ราคาคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่ ดิวจิขอการันตีอีกหนึ่งเสียง การเปิดประสบการณ์ความอร่อย ที่ทุกคนไม่ควรพลาด ดิวจิพาชิมวันนี้พามาที่ร้าน hussu ร้านอาหารญี่ปุ่นเปิดใหม่ล่าสุด ตั้งอยู่ในซอยตรงลานสปีดเก่า บรรยากาศสบายๆทันสมัย แต่งแบบโมเดิร์นมินิมอล ให้ความรู้สึกอบอุ่น เหมือนได้ทานอาหารอยู่ที่ญี่ปุ่น เริ่มด้วยจานแรกซูชิฟัวกราชิ้นใหญ่ กลิ่นหอมที่อบอวลกัดไปเนื้อเนียนนุ่มฉ่ำเต็มปาก ถัดมาแซลมอนโซเมน แซลมอนสดแล่เป็นเส้น จิ้มน้ำจิ้มพอนสึหอมกลิ่นยูสุ ค่อยๆซูดเข้าไป เนื้อปลานุ่มเด้งหวานฉ่ำกับน้ำจิ้มเปรี้ยวสดชื่น
ฟินไม่ไหว
ถัดมาที่วากิว เอ โฟร์ สไลด์โฮบะยากิย่างบนใบโฮบะที่มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว ราดด้วยซอสสูตรพิเศษของทางร้าน หอมนุ่มละมุนเต็มคำ รสชาติดีมาก อีกหนึ่งเมนูที่อยากจะแนะนำคานิมิโซะยากิ มันปูย่างบนเตาถ่านหอมๆ ที่คลุกเคล้ากับข้าว ความมันนัวที่กลมกล่อมร้องโอ้โหไป สิบแปด ที ต่อด้วยแคลิฟอร์เนียโรลชิ้นขนาดกำลังดี กินได้หลายคน เมนูเป็นข้าวก็มีบูตะออนเซนมินิด้งข้าวหน้าหมูหั่นเต๋าชุ่มไปด้วยซอสสูตรพิเศษ หมูนุ่มๆ หวานนิดเค็มหน่อยกลมกล่อมลงตัว ท้ายกันที่เซตรวมซูชิ เหมาะสำหรับคนที่หลายใจเลือกไม่ได้ เหมือนยกพลกันมาทั้งทะเล ว่าจะเป็นอากะ top ครีมชีสทูน่ามากุโระหน้าไข่เอบิโกะอิกะปลาหมึกยักษ์ทาโกะ หอยฮอกกิไกแซลมอน และไข่หวานญี่ปุ่น อาหารอร่อยบรรยากาศดีขนาดนี้ รีบมาลองชิมกันนะครับ